เปิดตัว Nokia 6 สมาร์ทโฟน Android รุ่นแรกภายใต้แบรนด์โนเกียเตรียมวางจำหน่ายที่จีนปลายเดือนนี้ เอช เอ็ม ดี Global เปิดตัว Nokia 6 สมาร์ทโฟน Android รุ่นแรกของค่ายอย่างเป็นทางการ พร้อมทำตลาดสมาร์ทโฟนต้อนรับปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยการออกแบบตัวเครื่องทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมเกรด หกพัน เน้นคุณภาพและความทน ในส่วนของสเปค Nokia 6 นะครับ จะมาพร้อมจอ ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สองจุด ห้า ดี ส่วน ซี พี ยู มาพร้อม Snapdragon สี่สามศูนย์ Octa Core แรม สี่ กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ กิกะไบต์ รองรับการใช้งาน สอง ซิม และรันบน Android เจ็ดจุดศูนย์ กล้องหลังมาพร้อมความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ส่วนกล้องหน้ามาพร้อมความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ เช่นกัน รองรับเทคโนโลยี Quick Charge สามจุดศูนย์ และระบบเสียง Dolby Nokia 6 จะถูกนำไปเปิดตัวและจำหน่ายในประเทศจีนเป็นที่แรกผ่านร้านค้าออนไลน์ เจ ดี ดอท คอม ภายในเดือนมกรานี้ด้วยราคาเปิดตัว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท